เธอเป็นเกษตรกรสายแบกและเธอบอกว่าเธอแบกทุกปีตั้งแต่ทุเรียนเริ่มต้นมีอายุตั้งแต่สี่ปีเธอก็แบกมาโดยตลอดให้ลูกเต็มต้นแล้วเธอก็อัดทุกอย่างเข้าไปเต็มที่เพื่อให้ได้เต็มต้นและสำคัญครับเธอมารู้จักนะครับเวิลด์แพลนท์เวิลด์แพลนท์ไคโตซานคู่หูมหัศจรรย์แล้วเธอบอกว่าใช้ดีมากเลยเธอมีทุเรียนอยู่ทั้งหมดนะครับห้าสิบต้นตอนนี้อายุ แปดเก้า ปีแล้วมาดูกันว่าสายแบกบอกว่าหลังจากใช้สามเกลอแล้วลดต้นทุนอย่างมหาศาลที่สำคัญอีกครับเมื่อลดต้นทุนแล้วเธอบอกว่าได้ผลิตภัณฑ์เป็น สองสาม เท่าเลยนะครับหนักกว่าเดิมน้ำหนักดีใบดีเป็นอย่างไรมาเจอกับเกษตรกรและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับถามเลย
ค่ะ
เมื่อตอนต้นผมได้เกริ่นไปว่าเป็นเกษตรกรสายแบกเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไงครับเกษตรกรสายแบก
อ๋อ สายแบก ต้นหนึ่งไว้ร้อยลูกค่ะร้อยสามสิบร้อยยี่สิบ
ร้อยสามสิบ ร้อยยี่สิบต่อต้น
ค่ะ
ในขณะที่ต้นทุเรียนเราตั้งแต่อายุเท่าไหร่แล้วครับเริ่มเริ่มแบกมาเนี่ย
อ่าสี่ปีแบกแปดสิบลูก
สี่ปีแบกแปดสิบลูกต่อต้น
ค่ะห้าปีแบกหนึ่งร้อย
ห้าปีแบกหนึ่งร้อย หกปี
หนึ่งร้อยเหมือนกัน
หนึ่งร้อย เจ็ดปี
ก็แบกร้อยฟาขึ้นไป
ร้อยกว่าต่อต้น
ค่ะ
ปีนี้เข้าปีที่แปดเข้าสู่เข้าปีที่เก้าถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แบกเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่ก็พอแล้ว
ร้อยยี่นะครับ ทุเรียนพัน
หมอนทองค่ะ
ทั้งหมดห้าสิบต้น
ค่ะ
ขณะนี้อายุ แปดเก้า ปีเธอแบกมาโดยตลอดการแบกอย่างนี้ครับในฐานะที่เราเป็นนักแบกเนี่ย เราต้องใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆในการบำรุงดูแลรักษาเนี่ยมากกว่าเจ้าอื่นๆเขาอย่างไรครับ
อ๋อเราก็ใช้เหมือนเดิมค่ะแต่แค่เราอัดทุกอาทิตย์ต้องใช้เยอะหน่อยนึงเพราะเราเป็นสายแบกค่ะ
อ๋อ หลังจากที่พี่ประณีตอะไปรู้จักยังไงครับตอนครั้งแรกที่รู้จักจริงๆคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย
อ๋อรู้จักจากเพจค่ะดูในโทรศัพท์ค่ะ
อ๋อเรารู้จักในโทรศัพท์
ค่ะ
แล้วเรานำมาใช้ยังไงครับตอนที่เราสั่งมาแล้วอะ
ก็ใช้ตามที่เขาบอกพันหนึ่งเออลิตรหนึ่งใช้ได้พันลิตรค่ะ
แล้วเห็นผลยังไงบ้างครั้งแรกๆอะ
ใบใหญ่ ใบเงาสวย
เหรอ
ค่ะ
อ๋อเราดูทางเพจแล้วเราก็มาใช้เองเลย
ใช้เองค่ะ
ดูจากข้างซองเขาบอกว่า
ค่ะ
ใช้หนึ่งชุด
ค่ะ
ต่อน้ำพันลิตร
ค่ะ
ตอนนั้นเราพ่นยังไงครับถึงเห็นผลว่าใบมันเปลี่ยนแปลง
ก็พ่นใบเนี่ยแหละค่ะพ่นใบพ่นกิ่งนี่แหละสามวันสี่วันมันก็เห็นผลแล้วค่ะ
สามวันสี่วันเห็นแล้ว
เห็นแล้วค่ะ
หนึ่งอะไรคือการเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นชัดเจน
ใบใบมันจะเงาค่ะ
ใบเงา
ค่ะ
ผมถามพาดมาตรงนี้เลยนะครับติดใจตรงนั้นแล้วความเป็นใบดีนะครับการที่ใบเขียวมันถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ ปีนี้เราใช้ตั้งแต่ต้นปีนะเราใช้ทำอะไรบ้างครับ
ทำใบทำดอกทำทุกอย่างเลย
เอาละผมจะถามก่อนผมขอถามคู่หูก่อนกันแล้วกัน ตอนที่เรามาทำใบนั้นเราใช้ยังไงครับหมายถึงว่ากระบวนการในการใช้ จำนวนซีซีจำนวนการความถี่ความห่างของแต่ละวันเป็นยังไงครับเล่าให้ละเอียดให้พี่น้องฟังสิครับ
อ๋อถ้าที่นี่จะใช้ ช่วงทำใบสะสมอาหารจะใช้ห้าวันฉีดครั้งหนึ่งค่ะ
ครับอัตราส่วนหนึ่งชุด
หนึ่งชุดเหมือนกันเลยค่ะ
น้ำพันลิตรเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
แล้วเราทำใบห้าวันครั้ง
ห้าวันเหมือนเดิมค่ะ
ห้าวันครั้งเลย
ค่ะ
โอ
ไม่จะทำสายแบกได้ไงอะคะ
้ นี่ ห้าวันครั้งห้าวันครั้ง และปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรล่ะครับ
ใช้สิบวันครั้งค่ะ
สิบวันครั้งต้นละกี่กิโลครับ
ใส่ต้นอะโลเองค่ะแต่ใส่บ่อย
สิบวันครั้ง
ค่ะ
สิบวันหนึ่งโลสิบวันหนึ่งโล
ค่ะ
ต้นอายุแปดเก้าปีนี่นะเข้าสู่แปดเข้าสู่ปีที่เก้านี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ ตอนที่เราเริ่มทำใบนะ ใช้ทั้งหญิงเกษตร พ่นทั้งคู่หู อะไรคือการเปลี่ยนแปลงจากเดิมที่เราเราไม่พูดเรื่องเดิมนะ
ค่ะ
เราเริ่มปีนี้เลยก็แล้วกันว่าสายแบกทำยังไง
อาจารย์เราเห็นใบไหมคะ
เออ
ใบจะเงาสวย
ใบเงาสวย
จะไม่โทรม
ไม่โทรม แล้วไม่ความไม่มันไม่โทรมเนี่ยมันหมายถึงต้นหมายถึงกิ่งอะไรด้วยมั้ย
หมายถึงกันหมดเลยค่ะ
หมายถึงกันหมดเลย
ค่ะ
พอทำใบเราใช้เวลาห้าวันพ่นครั้งหนึ่งนะครับปุ๋ยอินทรีย์ทางดินใส่สิบวันครั้งหนึ่งนะครับหนึ่งกิโลแล้วก็มีใบ นะครับลักษณะนี้พอตอนทำดอกล่ะครับ
ทำดอกก็ตัวเดียวเลยเนี่ยค่ะ
ก็ห้าวันเนี่ยไปเรื่อยเลย
ค่ะ
โอ้โหนี่สายแบกตัวจริงนะครับเทคนิคคือห้าวัน นะครับสำหรับคู่หูทางดินสิบวันหนึ่งกิโล
ค่ะ
นี่ก็
สายแบกค่ะ
สายแบกห้าสิบต้นนี่นะครับเดี๋ยวเราจะพูดต้นทุนตอนท้าย